ทวีเอาตาย
ดี เอส ไอ เหรอฮะ
ถูกแต่สวจะเอาทวีไม่ตาย
อ่า เพราะ
สั้นๆเลยหนึ่งนะครับ
อาจารย์ฟันธงอยู่แล้วเนี่ย
ปฏิบัติการของ ดี เอส ไอ ในรอบนี้นะครับ
ครับ
เขาตัดสินโดยคำสั่งคณะกรรมการหมดพูดง่ายว่าทวีสอดส่องนะครับหรืออธิบดี ดี เอส ไอ เนี่ยเขาลากกรรมการคดีพิเศษเอามาเป็นแบ็คหมดแล้ว
อ่าที่เป็นที่เป็นบอร์ดหลายๆจากหลายจากฝ่ายนะฮะ
ถูกครับคือพูดตรงๆว่าเขาพูดเลยว่าเขาไม่ได้ติดเขาไม่ได้ตัดสินใจดำเนินการเรื่องนี้โดยลำพัง
ครับ
นะครับมาตามกฎหมายมีการลงคะแนนตามที่คะแนนที่เราเห็นหมดเลย
อืม
นะครับอันนี้ผมว่าตามข้อกฎหมายก่อน
ครับ
สองอันนี้เอาเอาข้อมูลวงในมาเล่าให้ฟังมีใครเห็นไหมครับว่าร้อยห้าที่เซ็นไปอ่ะ
ฮะ
ไม่มีตัวตึงเซ็นนะครับผมบอกให้แก๊งแจ็คไม่มีเซ็นเอาตัวรอดพวกที่เซ็นนี่ไม่ใช่ตัวตึง
อ๋อ
วันนี้เนี่ยทวีเขารู้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกไงว่าแก๊งแจ็คระวังให้ดีสามสิบคนเนี่ยเดี๋ยวหมายเรียกฟอกเงินถึงตัวแน่
อื
คนอื่นไม่เกี่ยวหนึ่งร้อยกว่าท่านนั่นต้องบอกเลยว่าไม่เกี่ยวเลย
ม อ่า ฮะฮะ
นะครับที่ไปเซ็นกันหนึ่งร้อยกว่าท่านไม่เกี่ยวเลย
ไป เออ
เขาจำแนกเป้ากันเรียบร้อยแล้วแล้วโคตรเหลือเชื่อเลยมา
ยังไงฮะ
แกนนำตัวตึงสววันนี้ไปปรากฏตัวที่หน้าปปชเนี่ยที่เป็นระดับประธานกรรมาธิการนะขอโทษนะครับผู้ผู้คนเขาเห็นแล้วเขารู้สึกว่าโอ้โห ตัวตึงระดับระดับผู้ประสานงานแก๊งแจ็คหายไปไหนไม่ไปปรากฏตัว
อืม
ที่เหลือนี่เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นสววงสองสววงหนึ่งเอานิ้วไปนับเลยครับ
อ๋อ หรือเขาแยก
มีไม่ถึงห้าคนไม่ถึงสิบคน
หรือเขาแยกกันเดินแยกกันตีอาจารย์
<laughs> เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะคนที่เขาอยู่ในแวดวงอ่ะ
ฮะ
พอเขาเห็นนะครับคนเซ็นชื่อเนี่ยไม่มีแก๊งแจ็คลงเนี่ย
อ่า
เขาก็รู้แล้ว
ฮะ
นะครับเขาก็รู้แล้วอ้าวเฮ้ยพวกนี้จะดันเพื่อนให้มีเรื่องเหรอแต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมบอกเลยสวที่ลงชื่อไปหนึ่งร้อยห้าคน
อืม ครับ
นะครับไม่ต้องกังวล
อืม
ทวีสอดส่องเขาสอดส่องมาแล้วนะครับเขารู้ว่าเป้าที่เขาจะฟาดนะกี่คน
อา ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่า
อืมอืม
งานนี้ทวีเอาตายแต่สวเฉพาะแก๊งตัวตึง
อา อา
ที่เราเรียกว่าแก๊งแจ็คไม่มีทางจะเอาทวีตาย
อ
และจะโดนอย่างที่พี่ตู่บอกแล้วจะแข่งกันเรื่องความไวในการปิดจ็อบด้วย
ืม